ก็จะมากินอาหารญี่ปุ่นนะคะ วันนี้ โรแมนแล้วก็นี่คือข้าวนะคะ อ่าแต่โจก็สั่งเป็นเกี๊ยวซ่าก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันนี่ดองกี้ดองกี้กันเลยนะคะ นี่ อืมว่าบรรยากาศอันนี้ก็คือ food court ที่กวมนะคะ ทุกคนนี่ food court ที่กวมอืมอืมอืมไป
Am I supposed to mix all this?
Yeah, take out your spoon first then. อืมอืมชอบ
Nah.
ชอบกินราเมงตรงที่ว่าเขาทำเส้นเองนะคะทุกคนนี่เส้นก็ทำเองได้กินได้ป่ะอ่ะเราก็จะมา mix ส่วนของเราเลยนะคะ นี่หมูชิ้นใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลย มามาโรแมงโรแมงกันวัน นี้ฝนตก
I don't know. I cannot pick it up with. They got fork and spoon over there.
I think so. Yeah, you go take ไปไปอืมอืมไอ้ตอนไปกินตะเกียบก็ไม่เป็นต้องไปหาช้อนมาให้เอากินทีนี้ อืมฮะแล้วตะเกียบไม่เป็น แล้วกินแล้วอืม <laughs> อืมอร่อยไหม
Good.
Good ก็ very good
Good sap.
<laughs> Good แซ่บมาจ้าโรเมงโรเมงที่กวมนะคะ <laughs> ชอบตรงที่ว่าเส้นก็ทำเองราเมงเส้นก็ทำเอง มันจะเหนียวแล้วก็นุ่มมาจ้ามาจ้าแซ่บๆเลยกินราเมงเสร็จแล้วก็จะมาลอง อันนี้ ไข่พุดดิ้งเราก็มี มีข้าวอยู่ข้างล่าง อันนี้ก็คือไข่ปลา ไข่ปลาแซลมอน แล้วก็ก็จะมีข้าวอยู่ข้างล่างให้ ข้าวกับไอ seaweed
Tastes good.
อืมเดี๋ยวอืมแซ่บอืมอืมข้าวญี่ปุ่นเขาก็จะเหนียวๆนะคะทุกคน